ดูอาณาจักรนะครับน้ำตาลไทยอุดรธานีจำกัดและก็บริษัทไทยอุดรธานีพาวเวอร์ที่เพิ่งถูกปิดไปที่บ้านผืออุดรธานีนะครับตอนนี้แม้ว่าจะได้ผ่อนปรนกำลังเดินเครื่องอยู่แล้วแต่ก็มีคำถามครับว่าสองบริษัทนี้เนี่ย หลายๆคนต้องพูดกันตรงๆนะเริ่มมองกันเป็นการเมืองเริ่มมองกันเป็นอะไรแล้วใครเป็นเจ้าของหรือไม่ประกอบการธุรกิจเป็นอย่างไรแล้วก็เป็นของตระกูลใหญ่ตระกูลไหนวันนี้เราหาคำตอบมาให้แล้วนะครับพบว่า2โรงงานแห่งนี้ครับเจ้าของก็คือตระกูลว่องวัฒนสิน โดยจากการตรวจสอบข้อมูลจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ครับ พบว่าบริษัทน้ำตาลไทยอุดรธานีจำกัดก่อตั้งเมื่อวันที่ 7 เมษายน 2553 ก็คือเกือบ 15 ปีที่แล้วทุนจดทะเบียน 2,256 ล้านบาท มีผู้ถือหุ้นหลักคือตระกูลว่องวัฒนสิน ประกอบไปด้วยนางสาวกนกวรรณนายบัณฑิตนางอุมาพรและนายเจษดาอันนี้ถือหุ้นรายละ 20% ส่วนนายนพพรถือหุ้น 19.99% คิดเป็นมูลค่าการลงทุนรวมกว่า 2,236 ล้านบาท ปัจจุบันบริษัทมีคณะกรรมการ 10 คนครับนำโดยทายาทตระกูลว่องวัฒนสิน 5 คน ร่วมด้วยกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิอีก 5 คน ก็คือนายพินิจจารุสมบัตินายอนุพันธ์กิจนิชชีวะ นางสาวเพ็ญศรีสุธีรสาร นางพิมพนาศรีสวัสดิ์ และนายกอบชัยสังสิทธิสวัสดิ์ นอกจากนี้เนี่ยพอไปดูผมเพิ่มเติมให้นิดหนึ่งนะครับพอไปดูเรื่องสินทรัพย์ นับตั้งแต่ณปี 66 สินทรัพย์ของบริษัทน้ำตาลไทยอุดรธานีเนี่ย 6,900 ล้านนะฮะ หนี้สิน 4,600 ล้าน ผลการดำเนินงานปี 66 เพราะของ 67 ยังไม่ออก ของ 66 เนี่ยมีรายได้รวม 5,800 ล้านฮะ กำไร 512 ล้าน และปัจจุบันบริษัทเนี่ย ยังขยายการลงทุนธุรกิจน้ำตาลและพลังงานผ่านการถือหุ้นบริษัทย่อย 7 แห่ง มีน้ำตาลไทยเซลลูโลสไทยอุดรธานีพาวเวอร์น้ำตาลไทยเอทานอล น้ำตาลทรายแดงไทยท่าเรือน้ำตาลไทยบึงการค้าผลผลิตน้ำตาลไทยชูการ์มิลเลอร์ลงทุนกว่า 1,600 ล้าน ขณะที่ไทยอุดรพาวเวอร์เป็นผู้ผลิตจำหน่ายไฟฟ้า ให้แก่โรงงานอีกทีถ้าเราก็พูดกันตรงๆนะครับ อันนี้เนี่ยเขาก็มีสินทรัพย์ 1,800 ล้านตอนปี 66 รายได้ 503 ล้านกำไร 109 ล้าน
อืม
อันนี้ก็ยกตัวอย่างมาให้ดูให้เห็นภาพ
ครับ
ว่าสเกลของโรงงานมันใหญ่ขนาดไหน
อืม
เห็นไหมฮะสินทรัพย์นี่ 6,000 กว่าล้าน กำไรปี 66 500 ล้าน
อืม
นี่